สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH BV สิบแปด นิ้วครับผม ขนาดก็ลึก แปดสิบ สูง แปดสิบ กว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตรครับ งานก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นขอบเหล็ก ตะแกรงปั๊ม หูจับเหล็ก เป็นไม้ภูเขานะครับ เกรด A อย่างดีเลยครับผม นี่ครับโลโก้ ส่วนสีที่ใช้ก็เป็นสีอีพ็อกซี่ทั้งใบเลยครับผม ทั้งรองพื้นทั้งเม็ดระเบิดครับ ก็มีเพจเหล็กเป็นโลโก้เราเองครับ ก็ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม เป็นงานเต็มๆครับ ท็อปๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line Facebook หรือ Lazada Shopee ครับผม มีทุกช่องทางการติดต่อ ก็สะดวกทางไหนก็ติดต่อมาทางนั้นเลยครับ งานก็ประมาณนี้ครับ ตู้ใหญ่มากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ